PowerPoint Out ไปแล้วหรือเปล่า หลายคนอาจคิดว่าไม่มีใครใช้แล้ว แถมยังมีโปรแกรมอื่นที่มาแทนที่ได้ แต่ทำไม PowerPoint ยังมีความสำคัญอยู่ มาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมอรรถชัยสิงห์ทอง แชมป์โลก PowerPoint จากเวที Microsoft Office Specialist World Championship 2024 ที่สหรัฐอเมริกาครับ ถ้าพูดถึงโปรแกรมสำหรับพรีเซนต์งาน แน่นอนว่า PowerPoint ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งที่หลาย ๆ องค์กรยังคงไว้วางใจกันอยู่ เดี๋ยวผมจะพามาดูจุดแข็งของ PowerPoint กันครับ เพราะโปรแกรมนี้ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ ๆ ที่ช่วยสร้างงานนำเสนอมัลติมีเดียได้อย่างครบถ้วน ทั้งข้อความ รูปภาพ กราฟ คลิปเสียง ภาพเคลื่อนไหว และอื่น ๆ อีกมากมายในสไลด์เดียวได้อย่างสบาย ๆ ครับ ฟีเจอร์ล้ำ ๆ ใน PowerPoint ยังมีอีกมากมายเลยนะครับ ถ้ามีทักษะนี้มั่นใจได้เลยว่ายังไงก็ไม่เอาแน่นอน และสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถมาสอบตัว Microsoft Office Specialist ได้เลยนะครับ การสอบง่ายมาก ๆ ครับ ใช้เวลาเพียง 50 นาทีก็รู้ผลทันที แถมได้การรับรองจาก Microsoft ยักษ์ใหญ่แห่งวงการไอทีระดับโลกครับ โดยผมได้รวมทริคการทำข้อสอบไว้แล้วนะครับ ใครสนใจสามารถติดตามชมใน EP ต่อไปได้เลยนะครับ